นี่นะคะ
ที่นี่ช่วงนี้น้องนัดแปดกุมภาพันธ์คือวันอะไรคะวันของการเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งใหญ่เป็นวันสำคัญของคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เคแล้วช่วงนี้แต่ละพรรคการเมืองก็เริ่มหาเสียงกันแล้วนะคะเริ่มคึกคักแล้วนะคะผู้อำนวยการกกต.สงขลาก็ระบุค่ะว่าบรรยากาศการหาเสียงสสตอนนี้เริ่มคึกคักขึ้นแล้วค่ะแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเตรียมบริหารจัดการเลือกตั้งควบคู่กับการออกเสียงประชามติในวันเดียวกันค่ะแยกโซนชัดเจนเน้นความสุจริตเที่ยงธรรมและความปลอดภัยทุกพื้นที่ค่ะ
ค่ะ วัน เลือกตั้ง ค่ะ
นายธนกฤษ นาคจารุพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาเปิดเผยค่ะว่าภาพรวมการรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสในพื้นที่จังหวัดสงขลาทางเก้าเขตนะคะทางเก้าเขตเลือกตั้งเนี่ยพบว่ามีผู้สมัครรวมทั้งสิ้นหกสิบห้าคนโดยกระบวนการรับสมัครก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครจากผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งทางเก้าเขตซึ่งก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เป็นผู้สมัครอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะขณะที่บรรยากาศการบรรยากาศการเมืองในช่วงการรับสมัครและก็การหาเสียงก็เริ่มมีความคึกคักมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะโดยเฉพาะการสื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์สะท้อนความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจด้านการเมืองแล้วก็ต้องมีต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการคัดเลือกผู้แทนเข้าสู่สภาพร้อมย้ำว่าในมุมมองของกกต.นะคะผู้สมัครทุกคนเนี่ยมีคุณค่าเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครไม่ว่าผู้สมัครจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่าไม่มีชื่อเสียงโดยกกต.มีหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ส่วนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะก็จะมีการจัดการออกเสียงประชามติควบคู่ไปกันด้านผอ.กกต.สงขลาเขาก็อธิบายค่ะว่าการลงประชามติก็ถือเป็นการใช้อำนาจทางตรงของประชาชนในการแสดงเจตจำนงต่อประเด็นสำคัญของประเทศโดยเฉพาะกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็ได้วินิจฉัยว่าจำเป็นต้องสอบถามความคิดเห็นของประชาชนก่อนดำเนินการทั้งนี้ค่ะเพื่อประหยัดงบประมาณแผ่นดินนะคะจึงจัดให้การเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติในวันเดียวกันแต่มีเจตนารมณ์และการกระบวนการที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่ทั้งนี้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการใช้สิทธิ์หน่วยเลือกตั้งจะมีการบริหารจัดการแยกพื้นที่การลงคะแนนอย่างชัดเจนระหว่างการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติแม้จะอยู่ในสถานที่เดียวกันก็ตามรวมถึงมีการกำหนดวันออกเสียงนอกเขตแตกต่างกันค่ะโดยการเลือกตั้งสสจัดให้มีการออกเสียงนอกเขตในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ขณะที่การออกเสียงประชามติสำหรับผู้มีสิทธิ์นอกเขตนะก็จะจัดในวันที่แปดกุมภาพันธ์ซึ่งขณะนี้การลงทะเบียนก็ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ
ในส่วนของการดูแลความเรียบร้อยและก็ป้องกันการทุจริตในการ เลือกตั้งผอ.กกต.สงขลาก็ยืนยันนะคะว่ากกต.ได้บูรณาการการทำงานรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางฝ่ายปกครองตำรวจและก็หน่วยงานด้านความมั่นคงโดยเฉพาะในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาซึ่งก็สามารถเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ตามกฎหมายพร้อมทางขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะคะรวมเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งผ่านสายด่วนหนึ่งสี่สี่สี่หรือว่าสำนักงานกกต.จังหวัดสงขลาเพื่อที่จะรวมกันทำให้การเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใสและก็สะท้อนเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชนค่ะลองฟังผอ.กกต.สงขลาค่ะ
ในพื้นที่นะครับเรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันอยู่ตลอด และหน่วยข่าวที่สำคัญที่สุด คือพี่น้องประชาชนครับ สามารถที่จะแจ้งเบาะแสต่างๆมาได้นะ เบอร์ส่วนกลางเบอร์กลางหนึ่งสี่สี่สี่ นะ สำนักงานกกต.จังหวัดก็เนี่ยศูนย์ เจ็ด สี่ สาม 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 สอง หนึ่ง สอง อะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าท่านคิดว่ามีข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยต้องกล้าพอที่อยากเห็นบ้านเมืองนี้ดีส่งมาเป็นข้อมูลที่สำนักงาน นะครับ ถ้าความปรากฏขึ้นมาและตรวจสอบแล้วว่ามันจะมีประโยชน์ในการ การทำหน้าที่เพื่อเพื่อให้เกิดความสุจริตเที่ยงธรรมเราเราไม่เพิกเฉยนะ เราก็ไปต่อที่จะตรวจสอบต่อครับยืนยันแบบนี้นะ